สวัสดีค่ะเยาวลีวิศวกรจาก MC Fan นะคะ วันนี้หงจะมาแนะนำวิธีการใช้งานและวิธีการบำรุงรักษาพัดลมไอเย็นแบบล้อเลื่อนรุ่น M120 นะคะสำหรับคุณสมบัติทั่วไปของรุ่นนี้นะคะ จะมีใบพัดขนาด 24 นิ้ว แรงลมอยู่ที่ 12,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงค่ะ ตัวพัดลมนะคะสูงอยู่ที่เมตร45ค่ะ ตัวแผง EVAP นะคะจะมา 3 ด้านซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะคะ จะมาพร้อมตัวฟิลเตอร์กันแมลงสามารถดึงออกมาล้างทำความสะอาดได้ สำหรับความถี่ที่แนะนำในการล้างทำความสะอาดนะคะ อยู่ที่ 1 เดือนต่อ 1 ครั้งค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้าเนี่ยฝุ่นเยอะหรือว่าใช้งานหนักเนี่ยคงแนะนำว่าให้ทำถี่กว่านั้นนะคะ ถ้าเป็นโรงงานที่ฝุ่นเยอะๆเลยเนี่ยอาทิตย์หนึ่งถอดออกมาล้างสักครั้งหนึ่งก็จะดีมากค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีสายไฟตัวเกี่ยวสายไฟแล้วก็เป็นตัววาล์วน้ำทิ้งนะคะสำหรับการทิ้งน้ำนะคะ แนะนำให้ลูกค้าทิ้งน้ำทุกวันหลังการใช้งานค่ะ เราควรทิ้งน้ำออกไปให้หมดทั้งถังพักน้ำเลยนะคะ เพื่อลดการเกิดคราบตะกรันตะไคร่น้ำหรือว่าเชื้อราที่อาจจะเกิดขึ้นภายในแผงกระดาษได้ค่ะ สำหรับพัดลมนะคะ ก็จะมาพร้อมล้อเลื่อนทั้ง 4 ล้อแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถ เหยียบเพื่อล็อก ไว้ได้ค่ะ เหยียบเพื่อล็อก แล้วก็เหยียบอีกด้านบนเพื่อปลดล็อกได้เช่นกันค่ะ สำหรับการเติมน้ำนะคะ สามารถเติมน้ำได้ 2 แบบค่ะ จะเป็นเติมน้ำธรรมดาแบบนี้ หรือว่าจะต่อท่อเข้าไปเลยก็ได้เช่นกันค่ะสำหรับตัวต่อท่อนะคะ ด้านในจะมีลูกลอยคอยตัดน้ำให้ค่ะ ลูกค้าสามารถต่อท่อทิ้งไว้ได้เลย จะทำให้ตัวพัดลมเนี่ยสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวตลอดทั้งวันค่ะ
Wow.
โดยท่อน้ำตรงนี้นะคะจะเป็นขนาด4 หุ่นค่ะ ตัวด้านข้างฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีตัวช่องให้เติมน้ำอีกช่องหนึ่งนะคะ และตัวแถบระดับน้ำด้านข้างค่ะว่าน้ำเนี่ยอยู่ระดับไหนแล้วสำหรับถังพักน้ำนะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ 120 ลิตรค่ะ ถ้าเติมเต็มถังลูกค้าสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องมากกว่า 4 ชั่วโมงค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานนะคะ กดปุ่ม on เพื่อเปิดเครื่องค่ะ Speed จะเป็นระดับความเร็วลมนะคะ สามารถปรับได้ทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันค่ะ ตัวสวิงจะเป็นสวิงด้านซ้ายขวานะคะ ได้อยู่ที่ 90 องศาค่ะ ส่วนตรงบานเกล็ดตรงนี้ลูกค้าสามารถปรับมือได้เลยนะคะ ว่าอยากให้มันขึ้นหรือลง ตัวต่อไปจะเป็นโหมดเว้นก็คือใช้แต่ลมค่ะ ไม่ใช้น้ำนะคะ ส่วนโหมดคู่ก็คือเป็นระบบที่ใช้น้ำค่ะ ถ้าเกิดใช้โหมดคู่ แล้วลูกค้าน้ำหมดมันจะขึ้นสัญญาณแบบนี้นะคะ ส่วนตัว timer นะคะ สามารถตั้งเวลาได้ค่ะ ตัว timer นะคะจะตั้งเวลาได้ถึง 12 ชั่วโมงค่ะ ถ้าเป็น 00 ก็คือไม่ตั้งเวลานะคะ ตัวเลขตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิในห้องในปัจจุบันค่ะ สำหรับวิธีการบำรุงรักษานะคะ ลูกค้าควรจะทิ้งน้ำ เปิดวาล์วทิ้งน้ำตรงนี้นะคะ ทุกวันหลังการใช้งานนะคะ ทิ้งน้ำเพื่อให้ตัวถังพักน้ำนะคะ ไม่เกิดเป็นตะไคร่น้ำตะกรันหรือว่าเชื้อราภายในถังพักน้ำได้ค่ะ ตัวฟิลเตอร์ตรงนี้นะคะ สามารถถอดมาล้างทำความสะอาดนะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดได้ตามปกติเลย ส่วนกระดาษข้างในเนี่ยควรจะถอดมาล้างทุกๆ 6 เดือนค่ะ หรือว่าถ้าหน้างานเนี่ยใช้งานหนักก็ควรจะทุก 3-4 เดือนค่ะ ถอดมาล้างสำหรับการถอดยกล้างฟิลเตอร์ด้านในนะคะ ให้ลูกค้าไขน็อตทั้ง 6 ตัวนะคะ 1 2 3 แล้วก็ด้านนี้ 1 2 3 นะคะ หลังจากนั้นให้ทำการยกแผงออกมานะคะ ยกขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็ออกมา แบบนี้ สำหรับตัวแผงกระดาษนะคะ ให้ลูกค้าใช้ปืนฉีดแรงดันเหมือนที่ล้างรถนะคะ ปรับเป็นหัวบานออกนะคะ และฉีดไล่ตะไคร่น้ำที่อยู่บนกระดาษออกไปนะคะ ห้ามใช้หัวที่มันเป็นหัวแหลมเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าตัวกระดาษเนี่ยอาจจะฉีกขาดได้ ตัวด้านในนะคะ ให้ลูกค้าหาถุงพลาสติกคลุมตัวมอเตอร์ไว้ก่อนนะคะ ป้องกันไม่ให้น้ำกระเด็นโดนตัวมอเตอร์โดยตรงนะคะ และใช้ปืนฉีดแรงดันฉีดล้างทำความสะอาดแผงกระดาษด้านซ้ายและด้านขวาได้เลยค่ะ ตัวถังพักน้ำก็เช่นกันนะคะ สามารถใช้ปืนฉีดแรงดันไล่ตะไคร่น้ำหรือว่าพวกเศษต่างๆ ที่อยู่ภายในถังพักน้ำออกไปได้เลยค่ะ สำหรับแผงกระดาษนะคะ ปกติอายุการใช้งานมันจะอยู่ประมาณ 2 ปีค่ะ ถ้าเกิดลูกค้ามีการล้างทำความสะอาดทุกๆ 6 เดือน แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยใช้งานหนักมากก็แนะนำว่าให้ซื้อเปลี่ยนทุกๆ ปีไปค่ะสำหรับวิธีการเปลี่ยนแผงนะคะ จะมีน็อตที่ด้านข้างนะคะ ให้ลูกค้าไขออกแล้วก็ดึงแผงตรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวกระดาษได้เลยค่ะ ส่วนตัวด้านข้างนะคะ จะมีตัวเกลียวแบบนี้ค่ะ ให้ลูกค้า ดึงหนึ่งทีแล้วมันก็จะหลุดออกมาค่ะ สามารถเอาแผงกระดาษออกมาได้เลย ปึ๊บแล้วก็ใส่กลับไปที่เดิมได้ค่ะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่สะดวกในการล้างทำความสะอาดเอง สามารถทักมาหาแอดมินเพื่อเรียกทีมช่างเข้าไปบริการได้เลยนะคะสำหรับค่าบริการขึ้นอยู่กับพื้นที่ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากสั่งซื้อตัวพัดลมไอเย็นรุ่น M120 นะคะ สามารถสั่งซื้อผ่านทางแอดมินหรือว่าตัวลิงก์ Shopee Lazada ก็ได้เช่นกันค่ะ